ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
เอาไปรีดน้ำเชื้อ
ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ๋อ วันนี้เจอ หนุ่ม แมงมอสนะครับ พ่องาแมงมอส พลายคำเมือง แห่งป่าดงสายทอ สวัสดีครับผม จะไปทางไหน
เอาไปรีดน้ำเชื้อ ช้างไปรีดน้ำเชื้อนะเอ๊ะ
อ๋อ จะเดินไปฝั่งไหน
เดินที่ต้นนาลาดยางเลยเฮ้ยว่าล่ะ เอ๊ะ
ครับผม โอ
ไปรีด้น้ำเชื้อหน่อย
ไปรีดน้ำเชื้อ
รีดน้ำเชื้อ สามถึงวันที่ห้า
สามวัน แล้วจะมากี่วัน วันเดียว
มาวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้
อ๋อ
ถึงวันที่ห้า
ครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด ก็เป็นช้างที่มี งายาวอีกหนึ่งเชือกนะครับ พลายคำเมือง
ค่ะ ตอนนี้ก็ พ่อพลายคำเมืองนะคะ ได้เดินมาขึ้นมาบ้านยี่สิบหลังนะคะ จะมาทำอะไรต้องรอลุ้นกัน คุณปูจะไปไหนคะ
ไปเอาไปรีดน้ำเชื้อ
อ๋อ เอาพ่อพลายคำเมืองไปรีดน้ำเชื้อนะคะ ทุกท่าน ก็เดินมาจากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาบ้านยี่สิบหลัง วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะ
ตกด้วย
ฝนตกปรอยๆตั้งแต่เช้าแล้ว อ่ะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็เดินมาท่ามกลางสายฝนนะคะ เดินมาแล้วนะคะ ถือว่า เป็นแมมมอธนะคะ ช้างแมมมอธ ที่งาที่ยาวที่สุดนะคะ ตอนนี้ ก็ว่าได้นะคะ อ่า ชื่อว่าพ่อพลายคำเมืองนะคะ พลายคำเมือง อ่ะ เราเราออกการเลยนะคะ วันนี้ พ่อพลายก็จะมา รีดน้ำเชื้อนะคะ ให้กับ ทางโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ จะได้ มีลูกช้างตัวน้อยๆนะคะ ไว้สืบพันธุ์นะคะ คุณปู่อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณปู่
อายุห้าสิบกว่าแล้วห้าสิบสามปี
พ่อพลายอายุห้าสิบสามปีนะคะ ถือว่ายังสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ทุกท่านค่ะ เก็บภาพบรรยากาศหนุ่มหล่ออีกเชือกให้ทุกท่านแม่ๆพ่อๆได้รับชมกันนะคะ เดินมาจากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาบ้านยี่สิบหลัง ประมาณสามกิโลได้ค่ะ สามกิโลอ่ะตอนนี้พ่อพลายก็ได้เดินทางนะคะ จากในหมู่บ้านนะคะ ขึ้นมาบ้านยี่สิบหลังนะคะ เพื่อมาทำการทดลองนะคะ รีดน้ำเชื้อนะคะ อยู่ที่บ้านยี่สิบหลัง เป็นบ้านของอ่าทางโคชนจักรนะคะ บ้านหลวงนะคะ ซึ่งน้องพลอยทองนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่นะคะอ่าบ้านยี่สิบหลังจะเป็นบ้านของทางโครงการนะคะ บ้านทางโครงการโคชนจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็จะทำการรีดน้ำเชื้อนะคะ แม่ควานจะไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนรีดน้ำเชื้อเพราะว่าเป็นเทคนิคทางการแพทย์นะคะอ่าเข้าไปในซองนะคะ พ่อพลายยังไม่มีทายาทนะคะ วันนี้ก็จะเลยทำการรีดน้ำเชื้อดูนะคะ เพื่อจะได้ทายาทของเอ่อพ่อพลายยอดธงนะคะ ซึ่งเป็นช้างที่มีลักษณะดีทรงสวยนะคะ อีกเชือกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้ก็บ้านยี่สิบหลังเราก็ฝนตกนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ มีพายุเข้านะคะ สองวันแล้ว สองวันแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศหนุ่มหล่อช้างแมมมอธงายาวนะคะ อีกเชือกหนึ่งให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ พ่อพลายยอดธงนะคะ อายุห้าสิบสามปี ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะของน้องพลอยทองนะคะ น้องพลอยทองจะอยู่ตรงนี้นะคะ น้องมีบ้านมีหลังคาอยู่นะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะ นี่เป็นกำลังใจให้น้องพลอยทองด้วยนะคะ บางท่านก็จะถามหาน้องพลอยทองนะคะ น้องพลอยทองก็จะอยู่ที่โซนบ้านยี่สิบหลังกับช่องกวยเจียงเรานะคะ ก็จะมีเพื่อนๆมากมายนะคะ ตรงนี้มีช้างเด็กอีกหลายเชือกนะคะ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ วันนี้ พ่อพลายยอดธงก็ ทำการรีดน้ำเชื้อนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องกวยเจียง พลายแก้ว พลายศักใบกันด้วยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราชาวช้างทำคลิปดีๆกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ผูกทางได้ผูกผูกผูกเดี๋ยวเขาไปยิงเชือกอยู่